พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้วูดดี้ขับ All New Isuzu Mu X มารับ Mik_Thongraya เห็นพระเอกหนุ่มกล้ามโตตัวใหญ่ขนาดนี้ ขึ้นมานั่งรถวูดดี้บอกได้เลยละครับว่าสบาย เพราะพื้นที่โดยสารกว้างถึง เจ็ด ที่นั่ง พื้นที่ด้านหลังจุของได้เพียบแบบนี้เนี่ยวูดดี้มาขนของให้น้องมิกได้สบายๆเลยครับ
ว้าว จริงๆผมก็ใช้อยู่นะครับนี่แต่เป็น Mu X รุ่นเดิม รุ่นใหม่นี่เปลี่ยนไปเยอะมาก ทั้งดีไซน์และเทคโนโลยีเบาะก็นุ่ม นั่งสบายเลยครับ ผมนี่อยากจะถอยคันใหม่ไปเลย
ถ้ามิกร้อน มิกสามารถปรับอุณหภูมิแอร์ทางมิกได้เลย เพราะระบบปรับอากาศคันนี้เป็นแบบอัตโนมัติ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา และเบาะที่เรานั่งอยู่เป็นเทคโนโลยี Cool Max Seat ช่วยลดการสะสมความร้อนของเบาะนั่งด้วย
พี่วูดดี้ขับรถเองทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยไม่ไม่ล้าเหรอครับ
มิกเป็นห่วงผมด้วยครับพี่น้องชาวไทย แต่ที่มีตัวช่วยในการขับขี่ ด้วยระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอ เอส ระบบกล้องอัจฉริยะช่วยเตือนเมื่อรถ ระบบกล้องอัจฉริยะช่วยเตือนเมื่อรถขับออกนอกเลน แถมยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติด้วยนะครับคุณมิก ช่วยทำให้วูดดี้มั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้น
ตัวช่วยดีๆ ก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับ
จริงๆเราควรจะแบบไปเป็นพรีเซนเตอร์แพ็คคู่เนาะซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
สมมติว่าวูดดี้